ก่อนจะรับชมเนื้อหานะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง Coding Duck นะครับ สามารถสนับสนุนผมได้เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยให้ผมได้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันเทคนิควิธีการสร้าง Line Chatbot นะครับ Messaging API และเชื่อมต่อ Line Bot ตัวนี้เข้ากับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Dialogflow นะครับ ในปี 2023 นี้นะครับ มาดูกันว่าจะยากจะง่ายขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย อย่างแรกนะครับ ผมก็ต้องเข้ามาที่ developer.line.biz นะครับ ตรงนี้แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาที่คอนโซลนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสร้าง Line Bot ของตัวเองนะครับผมล็อกอินสักครู่หนึ่งนะครับ ผมก็เคยทำวิธีการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ในปีก่อนๆหน้านี้ แต่ว่ามันก็มีอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับ อาจหน้าตาจะไม่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตในต้นปี 2023 นะครับ ในการเชื่อมต่อ Line Bot เข้ากับ Dialogflow นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆไปต่อยอดโปรเจกต์หรือว่าต่อยอดไอเดียของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะสร้าง provider นะครับ provider ก็คือโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บโปรเจกต์ของเราเก็บไลน์ของเรานั่นเองนะครับ ผมสร้างไว้ใน provider ชื่อ room แล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องคลิก create a new channel นะครับ คลิกไป ให้เราเลือก messaging API นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้ามานะครับ ทีนี้เราก็เลือก company นะครับ เราก็ต้องเลือกเป็น Thailand นะครับ Thailand ตรงนี้ก็เลือกไอคอนครับ รูปภาพ ตั้งชื่อบอทของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียด เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วก็กด create เลยนะครับ ก็จะเห็น notify ว่าสร้างบอทเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะลองเพิ่มเพื่อนกับบอทตัวนี้นะครับ ลองเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อความตอบกลับมาว่า ขอบคุณที่ส่งข้อความนะครับ ขออภัยอย่างยิ่งไม่สามารถตอบกลับข้อความใดๆได้นะครับ ให้เราเข้าไปปิด ข้อความเนี้ยใน Line Manager นะครับ มันจะได้ไม่ตอบกลับแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ไปปิดเลย โดยให้เราคลิกมาที่ Basic Setting นะครับ ตรงนี้ Basic Setting จากนั้นเราคลิก Line Official Account Manager นะครับ หรือ Line Manager นะครับ คลิกไป มันก็จะลิงก์มายัง Line Manager นะครับ Account เราโดยอัตโนมัตินะครับ และให้เราคลิกในส่วนของ ตั้งค่าการตอบกลับนะครับ ตรงนี้ นี่ คลิกไป ให้เราปิดในส่วนของข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ซึ่งเดิมทีมันจะถูกเปิดใช้งานอยู่นะครับ ให้เราปิดปุ๊บ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองพิมพ์อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ แค่นี้มันก็จะไม่มีข้อความอันนี้ตอบมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำกระบวนการถัดไปได้นะครับ Line Manager เราก็ปิดไปนะครับ เรามีหน้าที่แค่นี้นะครับสำหรับ Line Manager ในส่วนถัดไปนะครับ ผมก็จะ ไปที่ Dialogflow นะครับ ที่เราจะไปเชื่อมต่อ เราได้ Line Bot แล้ว เราได้ Line แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำให้มันเป็นบอท โดยเชื่อมต่อเข้ากับ Dialogflow นะครับ เข้ามาก็ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้โปรเจกต์เก่านะครับ โปรเจกต์เก่า ผม create ใหม่ก่อน เมื่อล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะให้ create โปรเจกต์ใหม่นะครับ ตรงนี้ ผมก็จะตั้งชื่อมันว่า bot duck แล้วก็กดสร้างเลยนะครับ กดสร้างเลย รอมันสร้างสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องสมัครสมาชิก Sign in Sign in ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามาก็จะเจอหน้าตาเหมือนผมนะครับ เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเชื่อมต่อมันเข้ากับ Line ของเรานะครับ โดยผมจะคลิกไปที่ Integration นะครับ ตรงนี้ Integration นะครับ คลิกไป คลิกไปนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนหา Line นี่เจอแล้วนะครับ Line คลิกครับ คลิกขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเขาต้องการอะไรบ้างครับ เขาต้องการ Channel ID เราก็กลับมาที่ Line Developer นะครับ นี่ Channel ID ครับ คลิก Copy มาเลยปึ๊บ แล้วก็วางลงไปนะครับ Channel ID ต่อไปเขาต้องการอะไร Channel Secret เราก็กลับมาแล้วก็เลื่อนหาดูครับ อยู่ทางด้านล่างครับ Channel Secret Copy ก็วางลงไป ต่อไป Channel Access Token นะครับ มีไหมไม่มีนะครับ ลองคลิก Messaging API เลื่อนลงมา นี่ Channel Access Token จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกปุ่มสีดำนี้เลย เราก็จะได้โทเค็นยาวๆแบบนี้มานะครับ เราก็คลิก Copy ตรงนี้เลย คลิก Copy นะครับ เพราะเขามีปุ่มให้ Copy นะครับ อย่าลากคุมแบบนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ อาจจะติดช่องว่างเล็กน้อยไปนะครับ คลิก Copy เลยปึ๊บ แล้วก็วางลงไป ต่อไปนะครับ Webhook URL ตรงนี้ ให้เราคลิกปุ่ม Copy ตรงนี้ เราจะไปวางใน Line นะครับ คลิกปุ่ม Copy ตรงนี้ Copy เลย แล้วกด Start นะครับ Start เรียบร้อยแล้วเราก็เอา Webhook เมื่อสักครู่นี้มาวางใน Webhook URL นะครับ ตรงนี้ คลิกขวา แล้วก็วางลงไปนะครับ นี่เราจะได้แบบนี้แล้วก็คลิกอัปเดตเลยครับ กด Verify ขึ้น Success อย่าลืมเปิดใช้ด้วยนะครับ เปิดใช้ Webhook แล้วก็คลิก Verify ถ้าขึ้น Success แบบนี้แสดงว่าเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับการเชื่อมต่อของเรานะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเชื่อมต่อกันแล้วจริงๆนะครับ เราก็ลองทดสอบโดยการสร้าง intent ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่ามันเชื่อมต่อกันจริงแล้วหรือเปล่านะครับ คลิก create intent เลยครับอาจจะตั้งชื่อว่า test ก็ได้ครับ test ตรงนี้ ตรง training นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะ train ให้บอทมันรับรู้คำว่าอะไร training นั่นแหละครับ เราก็คลิก add ตรงนี้นะครับปึ๊บ ผมก็จะพิมพ์คำว่าเชื่อมต่อ เชื่อมต่อยังแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีหลายตัวเราก็พิมพ์แล้วกด enter ไปได้ครับ เมื่อบอทมันรับคำว่าเชื่อมต่อยังมา จะให้มันตอบกลับไปว่าก็คือ response นะครับ ตรงนี้การตอบกลับ กด add response ตรงนี้นะครับ จะให้มันตอบกลับไปว่าอะไร เชื่อมต่อแล้วครับ เมื่อ user พิมพ์คำว่าเชื่อมต่อยังบอทจะตอบกลับไปว่าเชื่อมต่อแล้วครับ ตรง response ตรงนี้นะครับเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่ เมื่อเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกด save ครับ คลิก save ไป กด save เรียบร้อย ทีนี้เราลองทดสอบใน Line กัน ผมจะพิมพ์คำว่าเชื่อมต่อยังที่เรา train ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้ามันถูกต้องแล้วมันจะต้องตอบกลับมาเชื่อมต่อแล้วครับ ใน intent ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่เชื่อมต่อยัง พิมพ์ไปปุ๊บ ตอบกลับมาว่าเชื่อมต่อแล้วครับ เหมือนในตัวอย่างนี้นะครับ เชื่อมต่อยัง เชื่อมต่อแล้วครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าเราให้มันตอบเชื่อมต่อแล้วครับนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสร้าง Line Bot นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับโปรแกรม Dialogflow นะครับ อย่างง่ายๆ และฉบับแบบรวบรัดขั้นตอนนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้เพื่อนๆหลายๆ คนนำไปต่อยอดไอเดียได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบเทคนิคง่ายๆดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อๆไปนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ